สวัสดีครับโอเคตอนนี้นะก็อยู่กับรายการ Chamoy Trick นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะฮะเราเข้าสู่ EP ที่ 72 แล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้าเรื่องนะเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับสำหรับ อุปกรณ์ Gaming Gear นะที่ผมใช้ cast เกมทำจนถึงอยู่ทุกวันนี้นะครับอย่างแรกนะก็จะเป็นคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นของ Razer Blackout นั่นเองนะครับที่ผมใช้อยู่นะฮะเป็นตัว Ultimate นะครับผม จะบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นไงครับฟังที่กดเสียงครับ โอ้โหได้ยินแล้วนะครับมันลื่นหูซะจริงเลยนะครับแล้วตัวนี้นะมันมี อะมาโคของมันด้วยนะครับปรับ no delay ได้นะครับผม โอเค สำหรับเมาส์นะครับที่ผมใช้นะก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็นตัวของเมาส์ครับ TT Esport นั่นเองนะครับผมเป็นตัว The Lon นะสามารถปรับ DPI นะครับ ได้ถึง 3,200 เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ Polling Rate นะครับมีตั้งแต่ 125 นะครับถึง 1,000 ด้วยกันนะครับผม สำหรับอุปกรณ์ cast เกมผมนะครับแล้วก็ สุดท้ายของผมนะครับหูฟังของผมนะครับก็จะเป็นนี่ฮะ Steel Series นะครับเป็น Siberia V1 นั่นเองนะครับ นะ เป็นหูฟังตัวนี้นะครับดังนะแล้วก็ใส่แล้ว สบายนะครับมีตัวยืดหยุ่นตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นตัว ยืดหยุ่นทำให้ไม่เจ็บหัวนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยว วันนี้นะครับที่ผมว่าเดี๋ยวผมจะมาทำอะไรนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับเกี่ยวกับกล่องสุ่มนั่นเองนะครับเป็น กลุ่ม Super Model Gift นั่นเองครับแต่ว่าเป็นแบบ Crazy Holiday นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกล่องกันเลยดีกว่านะครับ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงตัวหน้าจอเกมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่านะว่ากล่องนี้นะครับแต่ละกล่องข้างในมีไอเทมอะไรบ้างนะครับเปิดมาอย่างแรกเลยนะครับเปิดมาปั๊บมันก็จะได้นี่เลยครับแร่ Earth Level 6นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ชอบยิงหุ่นแล้วก็หาของนั่นเองนะครับส่วนเปิดกล่องต่อไปนะกล่องที่2นะครับก็จะได้นี่ครับ Wooden M202A1 นั่นเองนะครับเป็น4รูนั่นเองนะครับเอาไว้ยิงหุ่น AI นะฮะเวลาเราจะแบบ drop ของนั่นเองนะครับโอเค ต่อไปนะกล่องที่3นะครับก็จะได้นี่ครับ Star Academy Flag นั่นเองนะครับเป็นที่ติดหลังนะหรือว่าเป็นที่เกาะหรือว่าเป็นการ์ดออนไลน์เลเวล2นั่นเองนะครับแสงเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผม ทุกคนต้องอย่าพลาดเลยนะแล้วก็กล่องที่ 4 นะครับ ก็เปิดมานี่ครับก็จะมีกล่อง M Point นั่นเองนะครับ M Point เปิดกล่องได้ M Point มันก็จะได้ 2,000 นั่นเองนะครับผมเป็น 2,000 M Point นั่นเองนะอ่ะ เดี๋ยวเสร็จปุ๊บต่อไปนะเปิดกล่องที่ 5 นะครับ ก็จะได้นี่ครับ Soccer City นั่นเองนะเป็นแบบพกนั่นเองนะก็อันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเปิดมาปุ๊บก็จะได้ rare earth level 7นั่นเองนะครับ เป็นอย่าลืมไปสุ่ม เสี่ยงโชคกันดูนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ ที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นะเป็นกล่องนะฮะ Super Model Game นั่นเองนะครับ เป็นแบบ Crazy Holiday นั่นเองนะครับยังไงนะฮะวันนี้นะครับก็ผมก็มาเผยความลับให้ดูกันแล้วนะว่าข้างในนะครับมีกล่องอะไรบ้างนะครับโอเค สำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากจะเป็นนัก cast เกมนะครับ เหมือนอย่างผมนะฮะรายการ ChamoyTrick นั่นเองที่ผมทำอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมมา ติดต่อเอามาได้นะครับผ่าน Facebook ก็ได้ครับ www.facebook.com/k1wa นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเขียนให้ดูนั่นเองนะครับนะมีอยู่ช่องใต้ล่างคอมเมนต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะ โอเค ใครสนใจนะก็ติดต่อมาได้ครับ โอเคสำหรับวันนี้นะฮะผมหนึ่ง ChamoyTrick นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ